เป้นะคะ นี่ตำส้มขนมจีน มันเป็นอาหารพื้นบ้านที่กินกันได้ง่ายๆเนาะใครๆก็กินได้ใช่ไหมล่ะ ใครๆก็กินได้จ้ะ มากินกับปูเป้เส้นเหนียว ยาวเป็นกิโล อ่ะอยากยาวก็ลงมานะตรงนี้นี่ส้มตำนะคะ เวลาจะกินกับขนมจีน มือล้างแล้วเด้อเวลาจะกินกับขนมจีนฉันจะบอกเคล็ดลับ น้ำตำส้มมากๆจะใครที่ชอบแบบฉันไหมฉันว่าทุกคนต้องชอบ เด็ดสุดวันนี้ กินกับผักตะเกียบ ตะเกียบหรือตะเกียบฉันเขาเรียกฉันก็เรียกไม่เป็นหรอกแต่ต้องลอกออกนะคะ กินข้างในมัน ไปลองเอาหนึ่งกินแล้วโอเค เหนียวแม่ อัศจรรย์ความเหนียว นี่ตำส้มมา อร่อยหลาย เชื่อฉันเถอะนะมาชิมดา หมดจะกระเด็นเข่าตา ลอกออก เพื่อนๆเชื่อเป้ไหมว่าเป้เพิ่งกินครั้งแรกในชีวิต แต่ฉันกินไม่เป็นจริงๆเด้อฉันก็เลยเอาแต่อันนั้นอ่อนกิน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาเอากินก็อะไรลอกไปลอกมาเหลือติ้วเดียว แต่อร่อย แต่ว่าถ้าถามตรงๆเนี่ยมันก็เชิงมีรสชาติที่เฟื่อนๆปากเนาะเพราะว่าเป้ไม่เคยกินเนาะ ฉันก็พูดตรงๆนี่แหละจ้ะมา อ้ำ ผลไม้ตามฤดูกาลช่วงนี้เยอะ ตลาดเต้เลยก็ตลาดก็เออมากมากก็ตลาดเห็นผลไม้เต็ม แต่สู่ตำส้มฉันไม่ได้ดอกฉันหิวแบบนี้เนาะ ทำไมเป้ถึงกินอาหารที่ชอบมีผักผักมีประโยชน์ต่อร่างกายทุกอย่างนะคะที่รักขามะละกอนี่ ต้านเซลล์อนุมูลอิสระทำให้ให้เป็นหนุ่มเป็นสาว ของแซ่บ เนาะ แล้วก็ ประโยชน์เยอะแยะเลย อยู่ที่ว่า จะตำกินเมื่อไรแค่นั้นแหละอาหารทุกอย่างมีประโยชน์ต่อร่างกายแต่เราต้องกินให้พอดีเนาะ สูตรใครสูตรมัน อร่อย ส้มตำขนมจีน ผักตะเกียบ เราออกมาเพื่อที่จะกินใบอ่อนๆนะ อร่อย โอ้ ห้านิ้วเลยแล้วแกเอ้ยหยุมเข้าไป น้ำคลุกคลิก อร่อยค่ะ น้ำส้มตำเนี่ยเยอะๆเด้อ ว่าตำส้มพริกแดงโลเลย พริกแดงโลเลยแกเอ้ยอร่อยมาเลยลูก โอ้แซ่บหลายแกเอ้ย ตาแจ้งวาบวาบ